ครับก็สวัสดีพี่น้อง FC หัวหน้าเผ่าทุกคนนะฮะวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ตลาดช่องจอม ซึ่งเป็นตลาดการค้าพรมแดนไทยกัมพูชาของจังหวัดสุรินทร์อยู่ที่อำเภอกาบเชิงนะซึ่งในช่วงประมาณวันที่ 27 ที่ผ่านมาเนี่ยจะมี เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาด ช่องจอม ถือว่าตลาดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยตากล้องแพนมาทางนี้ ถือว่าตลาดตรงนี้เนี่ย จะมีประชาชนพี่น้องเนี่ยเดินทางมาเยอะมาก เพื่อมาทำการจับจ่ายใช้สอยสิ่งของต่างๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเห็นไหมข้างหลังผมไหมโอ้โหที่มีข่าวออกไปว่ามีเหตุการณ์เพลิงไหม้ใช่ไหม ถือว่านะ หมดเยอะมาก นะตากล้อง
อืมหมดเยอะมากค่ะ
เนี่ยมูลค่าความเสียหายมากกว่า 150 ล้านบาท
ใช่
มาทั้งหมดนี้คือทำไมมันลามเร็วทำไมมันถึง ลามได้เร็วขนาดนั้น เนื่องจากพื้นที่ ในตลาดโรงเกลือเนี่ยมันมีของเยอะมาก
ตลาดช่องจอม
ไม่ว่าจะเป็นผ้าเห็นไหม
อืม
พวกผ้าเศษผ้าต่างๆ เกี่ยวกับพวกเครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆ มันเลยทำให้ไฟเนี่ยลุกเร็วไปขึ้นใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่น่าสงสารสุดคือพี่น้องชาวกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นไทยกับพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เขาก็ต้องเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยมาทำการขายลีลัง
อืม
จากอาจจะราคาละ
อัน ถูกถูกลงอืม
ชิ้นละ 100 บาท อาจจะเหลือราคา 20 บาท เพื่อที่จะเอาเงินนี้แหละไป ประทังชีวิตในวันต่อไปนะอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนเนี่ย
อืม
ที่ต้องการซื้อสิ่งของซื้ออะไรก็ตามแต่ที่เป็นของใช้ภายในบ้านของใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ตลาดช่องจอมเนี่ยมีทุกอย่างนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมตะกร้าผลไม้รากไม้พ่อค้าแม่ขายก็เดินทางมาจากประเทศกัมพูชา
จอบเสียง
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไทยก็มาขายอยู่ตรงนี้ถือว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากรองมาจากโรงเกลือจังหวัดสระแก้วใช่ไหมใหญ่มากเห็นไหมด้านหลังเนี่ยยังมีไฟอยู่เลยเห็นไหม
ลง ใช่ ใหญ่มากค่ะ ยังมีใช่ค่ะ
ตากล้องลองแพนไป
ยังมีควันไฟอยู่
ด้านหลังก็ยังมีไฟไฟยังมอดไหม้อยู่เลยก็ถือว่านะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้อง
อืมสงสาร
ในตลาด
อืม
เยอะมากน่าสงสารนะ
หด หดหู่มากเลย
หดหูมากเพราะผมเจอข่าวก็
พอเห็นข่าว
มันอยู่ห่างกันประมาณไม่กี่กิโลฮะซึ่งบ้านหัวหน้าเผ่าจากตลาดกัมพูชาเนี่ยจะห่างกันประมาณสัก 60 กิโล
60 กิโล
เมื่อรู้ข่าวก็เลย อยากจะพามาเดินดูว่า พี่น้องชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงไหมกองแพนกล้องไปฝั่งนั้นเห็นไหมก็จะมี
อืม
พ่อค้าแม่ขาย มาเลลัง
อืม
ขายทุกอย่างให้มันถูกลงนะเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนั้นกัน แต่จริงๆเนี่ยภายในตลาด ตลาดช่องจอมเนี่ยมันใหญ่แล้วมันมีหลายโซน
ค่ะ
มันมีหลายโซนโซนเสื้อผ้าโซนของใช้โซน
เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
อาหารโซนรองเท้าคือใครก็ตามแต่ที่มาเดินเที่ยวตลาดเหล่านี้เนี่ยจะได้ครบทุกอย่าง
อืม
มาครบจบที่เดียวก็คือตลาดช่องจอมนะสุรินทร์
ค่ะ
ถ้ามาจากฝั่งของอำเภอปราสาทก็เดินทางมาอีกประมาณสัก 20 กิโลก็ถึงละ
ค่ะ
อันนี้ลงไปประเทศกัมพูชาไปเที่ยวต่อก็อีกไม่กี่กิโลก็ไปได้แล้วนะเห็นไหมพี่น้องประชาชนเยอะมากตากล้องมาดูเลย
ค่ะ แต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนเดินมา
เดินมาก็ถือว่ามาช่วยอุดหนุนซื้อสิ่งของไง
เดินมาให้กำลังใจใช่ ยังมาเที่ยวยังมาชมกัน
ใช่สามารถมาได้เพราะว่า
ไม่ได้ปิดนะคะต้องแจ้งด้วย
กำลัง ไม่ได้ปิดก็ยังเปิดทำการค้าขายปกตินะเมื่อก่อนนี้จะเป็นการเป็นแผงอาจจะเป็นแผงขายเป็นแผงวางขายสิ่งของแต่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีอาคารพาณิชย์เกิดขึ้นเลยไหม
ค่ะ
เริ่มมีตรงมีตึกมันแถวกรุงเทพมหานครไหมเริ่มมีตึกเกิดขึ้นแล้ว
อืม แต่ว่าทำให้มันมาตรฐานให้มันดีไปเลย
ใช่เห็นไหมก็เรียกว่าควันหลงหลังจาก อะไรอ่ะหลังจากไฟไหม้ไป
ถ้าไฟไหม้
นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน นะก็ถือว่ายังมีประชาชนเดินทางมาเยอะมากนะก็ถือว่ายังมีประชาชนเดินทาง มาจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครทุกๆพื้นที่เขาก็จะเดินทางมา
อืม
ซื้อสิ่งของต่างภายในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกัน วันนี้ก็จะพาเนี่ยสิ่งที่พามาดูก็คือมาดูว่าความเสียหายมันเสียหายมากน้อยแค่ไหนยังไงนะก็หันไปข้างหลังไปก็ นะเรียกว่าอะไร ควันหลงต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่สร้างความเสียหายสร้างความสูญเสียให้กับ ชาวบ้านนะครับ มา เรามาดูตรงนี้กัน
ลอตเตอรี่จ้า
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทหารเครื่องแบบทหารที่นอนต่างๆเกี่ยวกับการแคมป์พวกปิกนิกก็มี มีทั้งหมดก็บอกว่ามาครบจบที่เดียวคือตลาดช่องจอม นะ ก็ยังมีอยู่นะมันมีหลายโซนนะมีหลายโซน มีโซนเหนือโซนใต้โซนตะวันออกตะวันตกนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกไฟคลอกเยอะมากนะก็ชาวพี่น้องชาวกัมพูชาก็เอามาขายในราคาที่มันถูกกว่าเหมือนที่ผมบอกไปว่าเอามาขายในราคาที่ยอมเสียต้นทุนไปขอแค่ได้เงินมาคืนนะ ก็จะมีซึ่งมีพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยเดินทางมาเยอะมาก ก็ถือว่าอาจจะมาเยอะกว่าปกติที่ผ่านมาปกติเสาร์อาทิตย์ถือว่ามีคนมาเยอะมากนะฮะ เห็นไหม ก็มาจับจ่ายใช้สอยก็มันสามารถยังใช้งานได้อยู่นะก็สามารถเดินทางมาเอาไปใช้ได้นะฮะ
เข้าไปเลยข้างหน้า
เดี๋ยว คนเยอะเนาะ
แกลบกองโคไปเยอะ
จริงๆก็น่าเห็นใจชาวบ้านเห็นไหมนั่งเช็ดถูจับบางคนก็นั่งซึมเศร้าร้องไห้ก็มีนะเห็นไหม เออ ถ้าคุณเราเดินขายทุกวัน